สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่3นะครับเดือน5 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยนะครับผม สำหรับโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้พี่ๆก็ถือว่ามาอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ว่ามาในตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นน่าจะมา1คู่นะครับตัวเน้นเมื่อวานนี้ผมให้3ให้3ให้5ไป3นี่หลุดหมดเลยนะครับพี่ๆ3ไม่มีนะครับ8มาแทน นะครับ3ไม่มีเลยนะครับส่วนเด่น5นะครับสลับเด่น5นะครับผมน้อยแรก705กับ17นะครับอันนี้ก็มาเข้านะครับในเลข5นะครับตัวเด่น ส่วนรอบเฉพาะกิจนะครับ848กับ85นะครับผมอันนี้ก็มาเข้าในตัวกลับนะครับ8558นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ479กับ88นะครับ79เราไม่มีนะครับผมก็หลุดไปนะครับพี่ๆส่วนรอบ VIP นะครับ505กับ21นะครับผมก็มาเข้า5005อีกนะครับเด้งๆนะครับพี่ๆ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ปังๆแตก3ตัวอีกนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้าย ผมให้เด่นไปที่5อ้าวว่าจะเขียน5แล้วก็1นะครับพี่ๆไม่เป็นไรเขียนใหม่นะครับก็คือผมให้เด่น5กับเด่น1นะครับ สายวิ่งลูด ผมให้ไปที่1นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ สำหรับเด่น5นะครับก็จะมี52 54 57แล้วก็56นะครับ ส่วนในเด่น1วิรุธที่1นะครับก็จะมี10 14 15แล้วก็18นะครับผมส่วนในโค้งสุดท้ายนี้นะครับผมเน้นให้ไปในรอบ พิเศษก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ให้ เน้นไปคู่ไอเดียวเลยรอบเฉพาะกิจนะครับ ส่วน3ตัวพี่ๆ3ตัวในโค้งสุดท้าย 3ตัวในโค้งสุดท้ายนะครับผมจะให้ไปนะครับ56 10 28 54แล้วปิดท้ายด้วย52นะครับก็5คู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆมี52 56 10แล้วก็18 54นะครับ ส่วน3ตัวนะครับพี่ๆ3ตัวผมให้ไปที่เลข7นะครับก็จะเป็น752นะครับ แล้วก็714นะครับก็ฝากพี่ๆ FC นะครับไปติดตามรับชมด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลงให้นะครับพี่ๆขอบคุณที่รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ